ตันนานี่ก็ได้วะ
เสียงหยัง
อืมนอนนอนนอนตั้งหนา
ปากนี่ลิน
ปากไผ
ปากอีลานั่นแหละ อืมสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้หนูก็มาขึ้น ผ้าปูสารประกำนะคะทำใหม่นะคะแม่แม่คะ ทำใหม่สวยงามมากเลย
หลายคนแล้ววะ
อ่ะจับมือพ่อพ่อจับมือหนูหน่อยจับจับต่อกันต่อกันเลย <laughs> อีอ่ะจับมือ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 พ่อเล่นเล่นเล่น กินกล้วยกินกล้วยพ่อจังกินกล้วยแล้วล่ะ กินกล้วยก่อนค่ะ
ตั้งมัน ตั้งละ
อืม พ่อพ่อขอแล้วพ่อขออีกแล้วหนูขออีกแล้ว
หอยไว้ข้างบนบ่ได้ติ เอาพอ หอยมัดไว้คันเลยบ่ได้ติ
ดูจับพ่อนะคะ
เชือกหอยไว้เลยไหม
จับพ่อจับพ่อ
เออหอยไหม
พ่อหนูจับด้วยพ่อให้หนูไปด้วย ให้หนูไปด้วยให้หนูไปด้วยพ่อทำพิธีอะไรให้หนูทำด้วย นี่ทำพิธีกับคุณพ่อวะลูกอุ้ยทำพิธีทำพิธีด้วยกันเออ ทำพิธีด้วยกันนะคะ เอากล้วยมาให้หนูเลยกล้วยพ่อกล้วยคุณพ่อประกำ คุณพ่อปู่ประกำมาเลี้ยงหนูเลยให้หนูเลี้ยงง่ายๆตัวเร็วนะลูก นะคะนี่ เมล่างอะไรมาอืม
ดื้อเด้อ
อืม
รวมมา
เอาข้าวต้มข้าวต้มเอากินก่อนเลยข้าวต้มแม่ก็เฮ็ดให้เราเออ กินข้าวต้มให้ด้วยนี่ กินใบด้วยปะ เอาคุณตาคุณตาก็จะรดน้ำมนต์ให้นะคะ ชุ่มเย็นชุ่มเย็นเด้อนี่ บ้านปู่ประกำนะคะซัน ทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไหมจ๊ะ
อันนี้เลย
ขึ้นมาเด้อมันเหลืออยู่สี่กล่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อันนั้นไว้เออนะอันนั้นไว้ข้างล่าง เอาตะเกียบไว้ข้างบนเกียวก็ไม่ได้หรอกมือยาวแม่นะมือยาวยาว
สี่เก็บอยู่ ที่เหลืออยู่
ทำเอาเครื่องดื่มออกดำ เอาเครื่องดื่มออกเลยไหมนะคะทำ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่จ๋า
ว่างอย่างนี้
นะคะพระกูประกำน้องทรายทองนะคะ พิธีแบบเรียบง่ายนะคะพิธีแบบเรียบง่ายนะคะ
ยังบ่ตัดหญ้าเลยหมู่นั้นบ่ทันได้กินหญ้าแต่เช้า
จ้า คุณพ่อคุณพ่อเอ้ย
นี่ดิ
บอกว่ามันนั่นแหละ
หน่วยนั้นแหละเดี๋ยวกี้เขาสิ
เดี๋ยวจะจัดการ
รวมแล้วเขาเล่นขาด
คุณพ่ออันนั้นรองเท้าพ่อ
ไอ้รวมตัวเนาะเขาเล่นขาด
สมสิเคยแล้วไงสม
มีบโดนดอกเขาเล่นขาด
เอา
อืม อืม
เอ้ยไหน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 หน้าไหนหน้า ไหนหน้าหนูไหนหน้าหนู อ่าคุยกับพ่อต่อนะคะ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่จ๋า ทรายทองก็จะมาหยอกกับคุณพ่อต่อเลย <laughs>
แล้วก็ย่าให้
หยอกกับคุณพ่อต่อเลย ฮาวฮาว
เมื่อควรน้ำ ก็ยามุนันมุนยาก็จะเข้าเรื่องขาดขึ้น
ไปกินหญ้าก่อนมากินหญ้าแล้ว ไหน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  ไหนไหนไหน
แล้วก็ไปกินข้าวต้ม
บายบายนะคะบายบายจ้า